ได้เงินทั้งนั้น เหมือนกับหลวงตามาวันนี้ถ้าไม่เงินก็ไม่มา เพราะว่าหลวงตาเนี่ยนิมนต์ง่ายเป็นพระที่ใจง่าย นิมนต์ทางโทรศัพท์ก็มา ง่าย ง่ายจริงๆถวายมากก็มาบ่อยถวายน้อยครั้งเดียวแคนเซิล หนึ่งใช้ทรัพย์ล่อสองยอให้เหลิง ผู้หญิงส่วนมากชอบให้ยอทั้งนั้นแหละแต่บางทีก็เรื่องมาก นี่ตัวเองไปกินอะไรหน่อยไหม ผู้ชายถามแล้วตัวเองกินอะไรอะไรก็ได้ง่ายๆ กินลูกชิ้นไหมไม่เอาอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวไหมอีกแล้วหรอ แล้วจะกินอะไรดีล่ะอะไรก็ได้ง่ายๆ เนื้อย่างไหมไม่เอาอ่ะเตาร้อนน่ะ ข้าวผัดไหมไม่เอาอ่ะ แล้วจะกินอะไรอ่ะอะไรก็ได้ง่ายๆอ่ะ น้ำเปล่า อย่างนี้เรียกว่างี่เง่า อะไรก็ได้ง่ายๆก็มีแต่น้ำเปล่านั่นแหละ ใช่ไหม เกินไป เวลายอผู้หญิงจะชอบบางคนนะมีปัญหามาก ผู้หญิงนี่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากที่สุดในโลก ผู้ชายยอมเสียเงินเสียทองแต่งกับเธอหมด 2-3 แสนแต่ไม่เคยแต่งตัวดีๆให้ผัวดูเลย เวลาออกจากบ้านชุดไหนดีนะแต่งหน้าเขียนคิ้วไปให้ชาวบ้านชาวช่องเขาดูเวลาอยู่กับผัวทำตัวเหมือนแม่บ้านเกษตรกร ทั้งมะเขือเทศทั้งแตงกวา เต็มหน้า วิกลจริต บางคนก็ถามนี่ตัวเองเขาอ้วนไหม ไม่อ้วนนะ จริงหรือเปล่าดูอีกทีที่ <laughs> ยังไม่มั่นใจ ดูอีกทีที่ก็ไม่อ้วนนะ ผอมกว่าแฟนเก่าเธอไหม พูดถึงเขาทำไมอ่ะพูดไม่ได้เหรอเริ่มแล้วมีปัญหา สึนามิเข้า เพราะฉะนั้นอยู่ใกล้ผู้หญิง ต้อง ยอ ถ้าไปเจอผู้หญิงผอม เดี๋ยวนี้ดูอวบขึ้นเนาะ ตัดผมรับกับใบหน้า แบ๊วจริงอ่ะน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ถ้าไปเจอคนอ้วนนิดหน่อยไม่ได้เจอกัน3 เดือนเพรียวดีนี่ มันจะได้ดีใจไง แต่เขาบอกว่าผู้หญิงปากกับใจไม่ตรงกัน เป็นไปได้ไหมผู้หญิงที่อยู่แถวเนี้ยไม่ต้องสวยมากก็ได้ตอบหน่อย ผู้หญิงปากกับใจไม่ตรงกันจริงไหม จริง จริงเรื่องนี้เรื่องจริงผู้หญิงคิดอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง แม้แต่เพลงเขายังร้องบอกเลย วันนี้เลิกเรียนกี่โมงอยากไปส่งชิมิชิมิ ปากบอกว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิอ่ะ เนี่ยปากกับใจไม่ตรงกัน ยอให้เหลิงเชิงออดอ้อน อันนี้ไม่ต้องอธิบายว่านักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์เก่งอยู่แล้ว เชิงออดอ้อนวอนขอรัก ดักให้จน ทนให้ด่า ท้าให้ตบ แปด ตะพบถึงตัวเสร็จทุกราย นี่คือเหตุผลของมันที่มันสำเร็จรูป ประการต่อมาก็คือไม่ตกเป็นทาสอบายมุข อบายมุขคือปากทางแห่งความเสื่อม เช่นเที่ยวกลางคืน เดี๋ยวนี้ผู้ชายไม่ค่อยออกจากบ้าน รักเนื้อสงวนตัว กลัวเสียหาย ลูกผู้ชายลูกมีพ่อมีแม่ ไปที่ไหน มีแต่ผู้หญิง เยอะเต็มไปหมด นักเรียนบางคนนะไม่ใช่นักศึกษานักเรียน 4 ทุ่มหลวงตาผ่านสุรินทร์มายังอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลย นักเรียนอมตะ นักเรียนฟีเวอร์ นักเรียนโคตรสกปรก ผู้หญิงอะไร4 ทุ่มเนี่ยยังไม่อาบน้ำอีก เลิกเรียนตั้งแต่4 โมงเย็นน่าจะอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วสกปรก4 ทุ่มยังบิดมอไซค์ทำหน้าสลอน แต่งชุดนักเรียนอยู่สกปรก อะไร ถ้ามีชุดเดียวอย่างพระไม่ว่า ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกัน แต่ชุดนี้มีเสน่ห์นะ เพราะว่าปกติถ้าเราไปกินข้าวที่ไหนเราต้องเสียเงินแต่ชุดนี้กินฟรี กินฟรีโดยไม่ต้องเบ่ง กินฟรีแล้วก็แถมเงินด้วยนะ คนไทยนี่ก็แปลกทำบุญก็แปลกเวลาซื้อหวยรู้จักคูณ20 คูณ 20โต๊ะเต็งเพียบ เวลาถวายพระไม่เคยคูณเลย วันนี้คูณไหมท่านผอ.
พูดเล่น แต่ถ้าได้ก็เอาจริง เที่ยวกลางคืน เที่ยวกลางคืนมีโอกาส หนึ่งประสบอุบัติเหตุได้ เดี๋ยวนี้พวกวิศวกรเถื่อนเยอะ เช่น รถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันซื้อมามันก็มารื้อจนเก่า ยางเข้ามาดีๆก็ถอดออกใส่เล็กๆเล็กๆถ้าเก่งขนาดนั้นทำไมไม่ผลิตใช้เองล่ะ รถมอเตอร์ไซค์แต่ละคันรถยนต์แต่ละคันกว่าจะออกมาขายได้วิศวกรประจำบริษัทเป็นร้อยๆคนออกแบบกว่าจะได้มอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคัน และไอ้พวกดัดจริตเนี่ยไปทำเล็กๆไปเจอลูกรังแพรดล้มฟุบ เจ็บเจ็บไข่อ่ะ คือเขาออกแบบมาถูกต้องแล้วไม่ต้องไปดัดแปลง เหมือนพวกรถยนต์โหลดไง พระซื้อรถยนต์มาแล้วเขาโหลด แล้วก็ไปที่วัดปรากฏว่าไปวัดหลวงตาไม่ได้ ติด พอรถก็ออกแบบมาถูกต้อง หลวงตาชอบรถสูงๆออฟโรดประมาณนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งไปธุระรถเข้าอู่ไปยืมรถเก๋งเขาใช้ป้ายแดง ขออภัยที่เอ่ยชื่อ วีออส ปรากฏว่า ไปกรุงเทพรถหลวงตาวิ่ง3 ชั่วโมง วีออส6 ชั่วโมง เกลียดตั้งแต่บัดนั้นเลย โอ้ไอ เคยเห็นพระไอไหม เพราะว่าไม่สบายมาหลายวัน ก็คงจะหมดเสียงเหมือนกัน เที่ยวกลางคืนหนึ่งประสบอุบัติเหตุได้ สองถูกทำร้ายได้ คนเดี๋ยวนี้ไม่มีเหตุผล บางทีมันตั้งแก๊งได้ไอ้พวกมอเตอร์ไซค์เก่าอ่ะ ไอ้445บางทีมันก็ไปดักคนตามสี่แยก แก๊งไหนมาไม่รู้กูซัดเลย เจ็บตัวฟรีเลย ใกล้ๆบ้านหลวงตาใกล้ๆวัดหลวงตา ไอ้นี่ก็หน้าตาดี ผู้หญิงก็ชอบเยอะ ก็เลยไปรับผู้หญิงคนหนึ่งนักศึกษา จากวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเขตบุรีรัมย์ ก็ซ้อนท้ายไป ไปดูมวย บ็อกซิ่ง พอไปดูมวยเนี่ยไอ้นี่รูปหล่อโจทย์มันเยอะนะ คนรูปหล่อไปไหนเจ็บฟรีเรื่อยนะ อ๋ออย่าคิดว่าหน้าตาดีแล้วมึงจะปลอดภัยนะ เดี๋ยวนี้คนหน้าตาดีไปไหนมึงเจ็บฟรีทุกงานนะ ถ้าหน้าตาอย่างนี้ปลอดภัย เรื่องจริง ก็ไปดูมวย ไอ้พวกแก๊งนี้ก็สกัด ที่บ้านศรีสมบูรณ์ตำบล โคกขมิ้นอำเภอพลับพลาชัย พอจอดรถ ผู้ชายก็กระโดดลงจากรถผู้หญิงคิดว่าตัวเองปลอดภัยไง เพราะไม่มีโจทย์กับเขา หินขนาดนี้มันทุ่มใส่หัวผู้หญิง กระเด็นลงจากมอเตอร์ไซค์ เท่านั้นยังไม่พอไอ้นี่สุดยอดเลยมันรังแกผู้หญิงได้สุดยอด 4-5 คนทั้งกระทืบทั้งเตะ ทั้งกระทืบทั้งเตะผู้หญิงสลบสลายไป3 วัน 3 คืน พอฟื้นขึ้นมาพูดจากันไม่รู้เรื่อง เพราะสมองมันเละเทะหมด สาเหตุก็คือเที่ยวกลางคืน